วันนี้เป็นโอกาสอันดีของพวกเราทั้งหลาย ที่ได้มาแสดงมุทิตาจิตความยินดีกับชีวิตของท่านผู้ทรงบุญทรงกุศล คือท่านเจ้าคุณธรรมบัณฑิต ท่านได้บำเพ็ญองค์ของท่านมาตั้งแต่บวชเป็นสามเณรน้อยจนกระทั่งบัดนี้อายุแปดสิบปีแล้ว การสร้างความดีไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นสิ่งที่สร้างได้ยากไม่เหมือนการทำความชั่วซึ่งสร้างได้ง่ายหรือทำได้ง่ายนิดเดียว ใครๆก็ทำได้แม้แต่เด็กเขาก็ยังทำได้แต่การทำบุญให้ทานนี้เป็นของทำยากจะเฒ่าแก่ชรา ขนาดไหนก็ยังทำยากยากตั้งแต่วันเริ่มจะทำจนกระทั่งถึง วันสิ้นชีพวายชนก็ยังทำยากอยู่นั่นเอง ขึ้นที่ว่าความดีเป็นของทำยากเพราะต้องได้รับการขัดการแย้งการโต้ตอบ หรือการรบรากับสิ่งที่ มันกีดขวางได้แก่อธรรม ทางศัพท์ธรรมะท่านให้ชื่อว่ากิเลสนั่นแหละเป็นเครื่องที่กีดขวางให้เราทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างกุศลยาก นี่ท่านก็ได้อุตส่าห์พยายามบำเพ็ญกุศล มาตั้งแต่วัน บวชเป็นสามเณรจนกระทั่งเป็น ใหญ่เป็นโตเวลานี้อายุของท่านก็แปดสิบปีบริบูรณ์ในวันนี้แล้วพวกเราทั้งหลาย จึง ได้พร้อมหน้ากันมาอนุโมทนา คุณงามความดีทั้งหลายที่ท่านบำเพ็ญและขอแบ่งส่วนบุญส่วนกุศลกับท่าน ในวันนี้ด้วยด้วยการน้อมกายถวาย วากายวาจาใจของตนบูชาแด่องค์ท่านโดยการระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไว้ที่ใจ ในวาระนี้ก็กำลังเริ่มฟังการแสดงธรรมการแสดงธรรมก็ไม่ได้แสดงที่ไหนแหละแสดง ตามสิ่งที่เป็นอยู่มีอยู่ดังที่พูดตะกี้นี้ว่าเป็นของที่ทำได้ยากในบาลีที่ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นนั้นว่าสุโขปุญญสะอุจจโยการสั่งสมขึ้นซึ่งบุญย่อมนำมาซึ่งความสุขนี่แล้วตรงกันข้ามเราแปลให้ตรงกันข้ามอีกเป็นบาลีตรงกันข้ามว่าทุกโขปาปัสสะอุจจโยการสั่งสมขึ้นซึ่งบาปย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ มีอยู่สองประการ คือการสั่งสมความดีได้แก่การบำเพ็ญคุณงามความดีทุกประเภทได้นำมาซึ่งความสุขความเจริญ แต่การสั่งสมขึ้นซึ่งบาปกรรมทั้งหลายทุกประเภทอีกเช่นเดียวกันย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ร้อน เพราะฉะนั้นจึงขอให้พี่น้องชาวพุทธของเราทั้งหลาย กรุณาทราบไว้โดยลำดับมา ว่าการ สร้างสิ่งทั้งสองนี้ มีผลต่างกัน การสร้างบาปนั้นสร้างได้ง่ายทำได้ง่ายใครๆก็ทำได้ง่ายเพราะฉะนั้นการ ที่จะได้รับความทุกข์ความลำบากลำบนนั้นจึงจึงมีได้ง่ายเป็นได้ง่ายมีอยู่กับทุกคนทั้งหญิงทั้งชายเฒ่าแก่ชราคนทุกข์คนมีคนจนคนโง่คนฉลาดเป็นคลังแห่งทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นเพราะทุกข์นี้เป็นสิ่งที่ทำได้ยากเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามความอยากที่จะทำมันซึมซาบฝังอยู่ภายในจิตในใจดึงดูดเราให้อยากทำตามความชอบใจซึ่งความชอบใจนั้นก็คือบาปนั่นแหละนี่จึงเป็นของที่ทำได้ง่าย ง่ายกว่าการทำบุญให้ทานเป็นไหนๆ คนเราจึง ได้รับความทุกข์ความลำบากแม้แม้ไปเป็นสัตว์ก็ไม่พ้นจากการทำบาปจึงต้องเป็นสัตว์ คนผู้ทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีทั้งหลายย่อมไปสู่ความสุขความเจริญนับแต่พื้นคือว่ามนุษย์นี้เป็นพื้นเพขึ้นไป ถึงเทวดาอินทร์พรหมจนกระทั่งถึง หลุดพ้นจากทุกข์โดยประการทั้งปวงนี้เพราะอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลที่เราสั่งสมมาทั้งนั้น แต่บาปนั้น เรา นี่เห็นไหมล่ะลืมแล้วไม่ทราบว่าเทศอะไรมามันหลงอย่างนี้แหละให้พี่น้องทั้งหลายจำเอา เงื่อนเลยไม่ติดไม่ต่อกันจึงได้ขอร้องท่านว่ามันหลงลืม การสั่งสมขึ้นซึ่งบาปนั้น สัตว์ทั้งหลายจึงได้รับความทุกข์เพราะเป็นของที่ทำได้ง่ายไม่ว่าอยู่สถานที่ใดแดนใดส่วนมากมีแต่ สัตว์ที่รับวิบากกรรมอันเป็นส่วนไม่พึงปรารถนากันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายซึ่งเป็น ชาวพุทธนับถือพระพุทธศาสนาจงเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูเอกของเราครูเอกศาสดาเอกไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้าของเราท่านสั่งสอนให้ละบาปบำเพ็ญบุญ อย่าได้ปล่อยได้วางในคำทั้งสองนี้ คือการละบาปละไม่ถอยไม่ปล่อยไม่วางในการละพยายามละเสมอละยากก็ละละง่ายก็ละบาปมากบาปน้อยบาปหนักบาปเบาละกันทั้งนั้นแล้วก็ชื่อว่าได้ละความทุกข์ไปโดยลำดับลำดับในขณะเดียวกันการสร้างบุญก็เหมือนกัน ให้สร้างอยู่โดยสม่ำเสมอยากก็ตาม เราสร้างบุญเพื่อเราความยากเป็นเรื่องของกิเลสที่จะฉุดลากลงไปเพื่อกองทุกข์สำหรับเราอีกเช่นเดียวกันเราไม่ยอมฟังตามความยากอันนั้น เราทำตามความ ตามบุญตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ว่าสั่งสมเสมอบำเพ็ญเสมอ ขึ้นชื่อว่าความดีแล้วไม่ว่าจะเกิดในทางใดเป็นแนวทางแห่งความสุขด้วยกันทั้งนั้น เกิดมาในชาติหนึ่งอย่างชาตินี้เราเป็นมนุษย์เป็นที่แน่แล้วว่าแน่ใจแล้วว่าเราเป็นมนุษย์ ใครๆก็รู้ว่าเราเป็นมนุษย์ไม่เพียงแต่ว่าเรารู้เราเท่านั้นคนอื่นเขาก็รู้ว่าเราเป็นมนุษย์ทีนี้เราพยายามฝึกฝันฝึกฝนอบรมความเป็นมนุษย์ของเราซึ่งเป็นพื้นเพอันดีนี้ให้เข้าสู่ศีลสู่ธรรมเพื่อความดีจะได้เข้าสู่จิตใจของมนุษย์ผู้บำเพ็ญนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปโดยลำดับคนมีบุญจะเกิดสถานที่ใดก็ตามอยู่ที่ใดก็ตามย่อมมีความสุขความเจริญ คนมีบาปอยู่ไหนก็ก็มีแต่ความทุกข์ความทรมานเกิดเป็นมนุษย์เขาได้รับความสุขก็ไม่ได้รับเขามั่งเขามีเราก็มีแต่ความทุกข์ความจนเขา มีความเฉลียวฉลาดมีอำนาจวาสนาบุญญาภิสมภารเราก็มีแต่ความอับจนข้นแค้นเต็มหัวอกเต็มตัวของเรา จะยืนก็ลำบากเดินลำบากนั่งลำบากนอนลำบากอยู่กินทุกอย่างมีแต่ความลำบากเพราะความขัดจนข้นแค้นเนื่องจากบาปจากกรรมมันให้เราได้เสวยอย่างนั้นเมื่อเราทราบอยู่อย่างนี้ตามหลักธรรมที่พระองค์ทรงสั่งสอนไว้ ไว้โดยถูกต้องแล้วก็ให้พยายามสร้างความดีเกิดขึ้นมาอย่าอยู่เฉยๆ ตั้งแต่วันเราเกิดมานี้นับปีได้กี่ปีมาแล้ว วันที่เราสร้างความดีมีมากน้อยเพียงไรแต่วันที่เราสร้างบาปสร้างมากน้อยเพียงไรควรจะนำมาทดสอบกันคนเรามันจึงจะหาทางออกได้ ถ้ามีแต่ทางบึกบืนเข้าไปส่วนมากบึกบืนเข้าไปสู่ ความทุกข์นั่นแหละเพราะความชั่วมันเป็นเครื่องดึงดูดให้โลกทั้งหลายชอบทำมัน ชอบทำตามมัน แล้วก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาตนนั่นแหละเป็นผู้จะต้องได้รับเอามีอะไร สมบัติเงินทองเข้าของให้รู้จักแบ่งสรรปันส่วนอย่ามีแต่กินอย่ามีแต่หึงแต่หวง มีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านก็มีแต่ความหึงความหวงเต็มเนื้อเต็มตัว ตายแล้ว เงินบาทหนึ่งก็ติดตัวไปไม่ได้มีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้ก็เอามาจากถ่านจากไฟฟ้าบ้างอะไรบ้างหรือฝังดินไปเปล่าๆร่างกายแทนที่จะได้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟตามธรรมชาติของเขา ความหึงหวงนั้นก็ไม่ทำประโยชน์อะไรให้เราตายแล้วดีไม่ดียังมาเกิดเป็นเปรตเป็นผีเฝ้าทรัพย์สมบัติเงินทองอยู่นี่เคยเป็นมามากต่อมากแล้วสัตว์โลก พระพุทธเจ้าจึงทรงสั่งสอนให้รู้จักกินรู้จักทาน รู้จักแบ่งสรรปันส่วนให้พอเหมาะพอดี มีเงินมีทองมีข้าวของสมบัติที่จะควรเฉลี่ยเผื่อแผ่แก่เพื่อนมนุษย์และท่านผู้มีศีลธรรมผู้ทรงคุณวุฒิทรงคุณธรรม เราทำด้วยความเชื่อความมั่นใจความเคารพท่านทำด้วยความเมตตาสงสารตาม ขั้นของภูมิของมนุษย์เราทำลงไป อย่าได้ให้ความหึงหวงนั่นมัน กีดมันกันไว้เสียหมด เวลาตายลงไปแล้วจะไม่มีอะไรเหลือติดตัวเลยสมบัติเงินทองเข้าของกองเต็มอยู่ในคลังก็ดีหรือจะเอาไป ไว้บนภูเขาก็แข่งภูเขาเอาไว้ก็เป็นภูเขาลูกหนึ่งเป็นภูเขาแห่งเงินแห่งทองเจ้าของก็ไปจมอยู่ในนรกนั่นแหละ เพราะคนเราเมื่อมีความตระหนี่มากๆแล้วย่อมมีความเห็นแก่ตัวมากมีความถี่เหนียวมากมีความเอารัดเอาเปรียบมนุษย์ทั้งหลายมากมีคดมีโกงมีรีดมีไถมีทุกด้านทุกทางซึ่งเป็นทางแห่งความชั่วที่จะให้เราได้จมลงนรกทั้งนั้น ถ้าคนมีการให้ทำบุญให้ทานย่อมย่อมเป็นคนมีนิสัยกว้างขวางเป็นคนมี มีแก่ใจ เป็นคนให้อภัยแก่ผู้อื่นได้มีความเมตตาสงสารได้ชื่อว่าเป็นการสร้างความดีไปในตัวในตัวด้วยกัน เวลาตายลงไปแล้วสมบัติเงินทองเข้าของส่วนที่แบ่งสรรปันส่วนไว้สำหรับรับทานอยู่กินในเวลามีชีวิตอยู่ก็เอาหมดชีวิตไปแล้วก็ทิ้งมันไปส่วนที่เป็นสมบัติสำหรับหัวใจของเราซึ่งจะไปสมบุกสมบันในภพชาติต่างๆนั้นก็คือบุญคือกุศลได้แก่การให้ทานได้ที่เราได้เสียสละไปแล้วนั้นแหละจะมาเป็นผู้พึ่งเป็นพึ่งตายสำหรับเรา เราก็ได้อาศัยอันนี้เมื่อเวลาร่างกายตายร่างกายหมดความหมายแล้วจิตไม่หมดความหมายจิตก็เสวยสมบัติ คือบุญกุศลที่เราที่เกิดขึ้นจากการเสียสละการทำบุญให้ทานนั้นต่อไป เราทำมากเท่าไรไปเกิดในสถานที่ใดก็มีแต่สถานที่เกิดของคนบุญเป็นที่อยู่ของคนบุญที่เสวยของคนบุญ บุญมีมากขึ้นโดยลำดับลำดับย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ด้วยอำนาจแห่งการสร้างบุญสร้างกุศล แต่การสร้างบาปดังที่ยกภาษิตไว้ว่า ทุกโขปุญญสะ ปัจจโยอุจโยนั่นการสั่งสมบาปสั่งสมมากเท่าไรสถานที่เกิดก็ยิ่งต่ำยิ่งตามลงไปสถานที่อยู่ก็ย่อมมีแต่ความทุกข์ความทรมาน มีแต่ความไม่พึงปรารถนา มีแต่สิ่งที่จะ ให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายทั้งนั้นนี่ท่านเรียกว่าผลของบาปที่ทำด้วยความพอใจของเจ้าของนั่นแหละ ถ้าเวลาเกิดขึ้นมาแล้วผลไม่เป็นไม่พึงปรารถนาเสียเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเชื่ออรรถเชื่อธรรมของพระพุทธเจ้าการให้ทานพระพุทธเจ้าก่อนที่จะได้มาตรัสรู้นี้ได้ให้ทานมามากขนาดไหนรักษาศีลภาวนาพระองค์ทรงบำเพ็ญมามากน้อยเพียงไร นี่ก็เป็นคติแบบอย่างของโลกมาแล้วตั้งแต่ ยังทรงเป็นพระโพธิญาณอยู่โน่นทรงสร้างพระบารมีมาโดยลำดับมีแต่สร้างความดีทั้งนั้นพระองค์ไม่ได้สร้างความชั่ว เวลาตรัสรู้ขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้าพระพระพระจิตก็บริสุทธิ์องค์ของท่านก็เป็นศาสดาสั่งสอนสัตว์โลกท่านจึงนำตั้งแต่สิ่งที่เคยทรงบำเพ็ญมาแล้วมาสั่งสอนโลกให้โลกทั้งหลายได้ยึดเป็นคติตัวอย่าง การให้ทานเฉพาะวาระสุดท้ายก็ท่านเป็นพระเวสสันดรเป็นยังไงบ้างเราก็เห็นแล้วในตำราสวด เราฟังอยู่ทุกปีทุกเดือนทุกวัดทุกวา ว่าพระพุทธเจ้าเป็นยังไงการให้ทาน เสียสละถึงขนาดที่ชาวบ้านชาวเมืองเขา ไม่พอใจขับไล่พระองค์ออกจากบ้านจากเรือนเข้าไปอยู่ในป่าเขาวงกตโน้นพระองค์ก็ไป เมื่อเขาขับไล่สายส่งให้ไปไหนพระองค์ก็ไปแต่พระอัธยาศัยที่ทรงมีความกว้างขวางเมตตาที่รักในการทำบุญให้ทานพระองค์ไม่ทรงท้อถอยเข้าไปอยู่ในป่าไม่มีอะไรให้ทานก็ยกกัณหาชารีออกทานนะและยก พระนางมัทรีออกทานถึงขนาดนั้นแล้วเป็นยังไงพระองค์จมไหม เวลาตรัสเวลาได้มาอุบัติขึ้นเป็นสิทธัตถราชกุมารแล้วก็ พ้นจากโลกจากสงสารขึ้นมาในภพนั้นเรียกว่าได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเพราะการทำบุญให้ทานไม่ใช่เพราะอะไรทานนี่เป็นพื้นเพอันสำคัญที่จะให้โลกทั้งหลายอยู่ด้วยกันได้คนเราอยู่ด้วยกันไม่มีการสงเคราะห์ไม่มีการเสียสละมีแต่ใครก็จะเอาใครก็จะเอามีแต่ความหึงความหวงความห่วงความใยความเหนียวความแน่นโดยอย่างเดียวแล้วโลกนี้แตกอยู่ด้วยกันไม่ได้เลยโลกที่อยู่ด้วยกันได้นี่ก็เพราะการเสียสละคิดดูที่ในบ้านเรือนของเรา มีใครบ้างมีพ่อมีแม่มีลูกมีเต้าลูกเต้าไม่เกิดกับพ่อกับแม่เกิดกับใครก็เกิดกับจากพ่อจากแม่แล้วพ่อแม่ไม่เลี้ยงดูใครจะเลี้ยงดู นี่ก็เพราะการเสียสละเสียสละนั้นเป็นลำดับลำดามานี่พื้นเพแห่งความเสียสละมันมีประจำอยู่เช่นนี้ ที่เราทั้งหลายจะต้องได้บำเพ็ญหากว่าขานี้เสียแม้แต่พ่อกับแม่กับลูกกับเต้าเท่านั้นก็แตกกระจัดกระจายจากกันหาที่ติดต่อกันไม่ได้เลยอยู่ไม่ได้โลกอันนี้เป็นโลกที่แตกที่สุดพินาศชิบหายที่สุดก็เพราะความเสียสละต่อกันไม่มีนั่นเอง นอกจากความเสียสละต่อกันไม่มีแล้วความเห็นแก่ได้เห็นแก่เอาเอารัดเอาเปรียบยิ่งมากยิ่งมายไปที่ไหนมีแต่โลกใจดำมนุษย์ใจดำเต็มไปด้วยความใจดำแล้วก็เต็มไปด้วยความฟืนด้วยไฟในขณะเดียวกันนี่ผลแห่งเรื่องความตนีทีเหนียวมันตีอำนาจแผ่กระจายไปทุกแห่งทุกหนให้สัตว์โลกนั้นแลได้รับความทุกข์ความทรมาน นี่เราทั้งหลายเป็นลูกศิษย์ตถาคตเป็นชาวพุทธขอให้ทราบให้เรื่องราวเหล่านี้ เราเคยหาได้มาเท่าไร เงินทองเข้าของที่เราได้มานั้นเสียไปเพราะเหตุผลกลไกอะไรบ้าง เสียไปเพราะการทำทานเอาเสียไปเถิดเสียไปเพราะการสงเคราะห์สงหาเพื่อนบ้านร้านตลาดทั้งหลายเอาสงเคราะห์ไปเสียไปไม่คิดหาย ให้ไปเท่าไรได้มาเท่านั้นให้ไปเท่าไรได้มาเท่านั้น ให้มากได้มากให้น้อยได้น้อยนอกจากไม่ให้เสียเลยจึงไม่มีจึงเป็นข้อเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเราเปิดประตู เปิดประตูกว้างหรือเปิดประตูแคบถ้ามีสิ่งอยู่ภายในเช่นน้ำเอาเปิดประตูน้ำเปิด ออกแคบน้ำก็ไหลออกได้น้อยเวลาไหลเข้ามาก็น้อยเปิดกว้างน้ำไหลออกได้มากไหลเข้ามาก็มากปิดเสียอย่าให้มันได้ไหลออกเลยน้ำนี้มันเลยไม่ไหลเข้านั่นเปิดประตูอากาศก็เหมือนกันพอเปิดปุ๊บอย่างนี้อากาศ เปิดมากเปิดน้อยอากาศจะเข้าประสานกันทันทีปิดปุ๊บมาอากาศ ข้างข้างในออกอากาศข้างนอกก็ออกไม่ได้นี่เราก็เหมือนกันได้มาเท่าไรมีแต่เก็บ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  หาความเสียสละไม่ได้ปล่อยให้ความตระหนี่ถี่เหนียวเอาไปกินหมดไปกินหมดมีเท่าไรไม่เพียงพอ เก็บไว้กองเท่าภูเขานี่ก็ไปสำคัญมั่นหมายว่าเรามีเงินมีทองเข้าของกองเท่าภูเขาเจ้าของอดอยากจะตายก็ไม่ยอมเอามากินเพราะ ความตระหนี่ถี่เหนียวมันจะฆ่าจนกระทั่งถึงเจ้าของนี่แหละกิเลสมันไม่ไว้หน้าใครเจ้าของเงินมันก็จะทำให้ตายได้ชิบหายได้เหมือนกัน ดังที่มีในนิทานแต่ไม่ยกมาแสดงในวันนี้ นะนี่ยกมาตามเรื่องที่ว่ามันเป็นมาอย่างนั้นเรื่องความตระหนี่ถี่เหนียวมันเคย ทำความทุกข์ความทรมานแก่เจ้าของมีมากมีน้อยสำคัญที่สุดก็คือว่าเอาให้รู้จักแบ่งสรรปันส่วนมีมากมีน้อยแบ่งกินแบ่งทานแบ่งใช้แบ่งสอยเก็บหอมรอมริบเอาไว้ด้วยเหตุด้วยผล นี่แล้วชื่อว่าเป็นผู้ถูกต้องดีงามในการครองชีพของเรา ท่าน <coughs> ท่านแสดงไว้ในธรรมเพื่อฆราวาสก็คือ <coughs> อุฏฐานสัมปทา ให้มีความขยันหมั่นเพียรอยากเป็นคนขี้เกียจขี้คร้านนอนตื่นสายอืดอาดเหนื่อยหน่ายสาะแสวงหาทรัพย์สมบัติเงินทองเข้าของเพื่อเลี้ยงชีพและเพื่อเป็นประโยชน์แก่โลกทั่วไป อารักขสัมปทาได้มาแล้วก็มีการเก็บการรักษาการเฉลี่ยเผื่อแผ่ให้เป็นคู่เคียงกันไปสมาชีวิตาชีวิตจิตใจของเราเป็นอยู่ด้วยอาหารการกินการใช้การสอยก็ให้รู้จักประมาณในการกินการใช้การสอยอย่าใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายกินไม่หยุดใช้ไม่ถอย มีแต่ความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมอย่างเดียวใช้ไม่ได้นั่นเป็นความผิดนะ แล้วก็ กัลยาณมิตรตา ให้ให้ระมัดระวังการคบค้าสมาคมกับใครก็ตามเพราะคนมันมีทั้งชั่วทั้งดีสับปนกันไปนั่นแหละการคบค้าสมาคมกับคนก็ต้องระมัดระวัง ย้อนเข้ามาหาการคบค้าสมาคมกับความคิดความปรุงความอยากความทะเยอทะยานของเจ้าของซึ่งเป็นตัวพาลก็เหมือนกันให้ระมัดระวัง มารภายในเนี่ยตัวพาลภายในเป็นตัวสำคัญมาก วันหนึ่งวันหนึ่งมันจะมามีความกระซิบกระซาบหลอกลวงตลอดเวลาให้เราพาทำอันสิ่งนั้นให้พาทำสิ่งนี้ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นทางที่เสียหายทั้งนั้นเหล่านี้ก็ให้ระมัดระวังนี่ เรื่องการรักษาตัวของเรา ในชีวิตนี้เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ได้พบพระพุทธศาสนาศาสนาของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ศาสนาของคนมีกิเลสเป็นศาสนาของท่านผู้สิ้นกิเลส สอนด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างโลกวิทูคำว่ารู้แจ้งโลกรู้แจ้งอะไรรู้หมดเรื่องบุญเรื่องบาปนรกสวรรค์สิ่งที่เกี่ยวพันกับสัตว์ทั้งหลายแม้ว่าฝ่ายดีฝ่ายชั่วพระองค์ทรงทราบโดยตลอดทั่วถึงจึงเรียกว่าโลกวิทู เป็นผู้รู้แจ้งโลกไม่ใช่แบบหลับหูหลับตามาเป็นศาสดาสอนโลกไม่ใช่สอนแบบ งูปลาปลาอย่างนั้นสอนด้วยความรู้จริงเห็นจริงว่าสิ่งใดมีสิ่งใดเป็นก็สั่งสอนตามความมีความเป็นของสิ่งนั้นๆนี่เราทั้งหลายผู้เป็นชาวพิชาวพุทธก็พยายามตะเกียกตะกายตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนไปแล้วอย่างไรนั่นแหละเป็นความถูกต้องดีงามจะไม่เสียชาติเป็นมนุษย์ในวันหนึ่งวันหนึ่งมันหมดไปหมดไปชีวิตจิตใจของเราก็ต้องก้าวเข้าไปสู่ความสิ้นไปโดยลำดับลำดาสุดไปสุดท้ายก็เป็นความสิ้นหวังหมดหวังคือตายไปนั่นแหละเวลามีชีวิตอยู่นี้ให้รู้จักเวลาเวลาวันไหนเวลาใดสิ่งใดที่ควรจะทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาก็ให้เราบำเพ็ญของเราอย่าให้เสียเวลาเวลาไปเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไรตายแล้วก็ไม่เห็นมีเรื่องมีราวอะไรแล้วไปเกิดอีกถ้าเกิดแล้ว คนมีบุญมันก็ต่างกันกับคนมีบาปนี่ส่วนมากถ้าสร้างแต่บาปมันก็มีแต่ความทุกข์ความทรมานจึงให้พากันระมัดระวังรักษาตัวระวังตัวไว้เสียตั้งแต่บัดนี้ตายแล้วระวังไม่ได้นะต้องระวังตั้งแต่มีชีวิตอยู่นี่ อะไรไม่ดีให้รีบ ดัดแปลงซ่อมแซมตนเองเสียแต่บัดนี้เราอย่าเข้าใจว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่มาหลอกลวงโลกสวากขาตธรรมว่ายังไงสวากขาโตภควตาธัมโมเราสวดทุกวันทุกเวลาเวลาแปลเนื้อความว่ายังไงและเราได้ปฏิบัติตัวเป็นอย่างไรบ้างคำว่าสวากขาโตภควตาธัมโมนั่นก็คือพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วตรัสไว้ชอบแล้ว ตั้งแต่ธรรมเบื้องต้นจนกระทั่งถึงทั้งถึงธรรมสูงสุดวิมุตตินิพพานไม่มีคลาดเคลื่อน ตามหลักความจริงนั่นเลยนี่ธรรมของท่านท่านสอนไว้อย่างนี้แล้วเราก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติดัดกายวาจาใจของเรา ให้ถูกต้องดีงามวันหนึ่งหนึ่งเราก็ ชื่อว่าได้สร้างคุณค่าไว้สำหรับตัว ไม่เสียผลเสียประโยชน์นี่ ถ้าไม่ได้สร้างคุณค่าไว้ในใจนี้แล้วว้าเหวมากนะมนุษย์เรา เวลาจำเป็นเวลาจนกรอกจนมุมจะต้องมีด้วยกันแน่ๆไม่สงสัยไม่มีเว้นแม้แต่รายเดียว เวลามีชีวิตอยู่มีแต่ความเพลิดเพลินรื่นเริงบันเทิง และตื่นลมตื่นแรงว่าตนมั่งตนมีสีตุกตนมีอำนาจวาสนาตนมียศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็ตื่นลมตื่นแรงไปไม่ได้ขวนขวายหาคุณงามความดีใส่ตนเลย แล้วการทำบุญให้ทานก็เห็นว่าเป็นของคือของล้าสมัยไปเสียเป็นของไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยแต่สิ่งที่ทะเยอทะยานจะทำตัวให้ล่มจมนั้นเป็นสิ่งที่พอเหมาะพอดีกับหัวใจประเภทนั้นโดยลำดับลำดานี่แหละคนเราที่สร้างความจมกรอบจนมุมให้เราให้ตัวเองสร้างเพราะความลืมตัวประเภทนี้แหละ เราจงอย่าลืมตัวให้รู้สึกตัวเสียตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้มีชีวิตอยู่สมบัติเงินทองก็ของก็พอเป็นพอได้พอไปพอได้พอถึงอันใดที่จะเกียรติจะแยกจะแยกให้เป็นผลประโยชน์ทางธาตุทางขันธ์ความไปอยู่ในชีวิตของเราก็ให้แยกให้แยกเอาไว้พอเหมาะพอดีส่วนใดที่จะแบ่งทำบุญให้ทานเพื่อเป็นสมบัติของใจที่จะก้าวเดินไปในภพข้างหน้าเพื่อเป็นความสุขความเจริญแก่ตนก็ให้รีบเร่งขวนขวายใน ในเวลามีชีวิตอยู่นี้พร้อมๆกันไปกับร่างกับสมบัติภายนอกเรียกว่าสมบัติภายนอกเราก็มีเราก็ภูมิใจสมบัติภายในคือบุญคือกุศลเราก็พร้อมอยู่เสมอสร้างอยู่เสมอทำอยู่เสมอนั้นไม่ได้ประมาทนี่ผู้นี้อยู่ในโลกนี้ก็มีความรื่นเริงบันเทิงอบอุ่น ตายไปก็ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องไปหานิมนต์พระมากุศลธรรมมากุศลธรรมมาตายแล้วไปไหนนากันแหละถ้าลงบุญกุศลได้พาไปแล้วไปไหนถึงไหนถึงกันคำว่ากุศลธรรมาแปลว่าอะไรก็แปลว่าธรรมที่ยังบุคคลให้ฉลาดนั่นแหละเวลานี้เราโง่หรือเราฉลาดให้ดูตัวของเราเสียตั้งแต่บัดนี้ ถ้าเราโง่สร้างแต่ ความชั่วช้าละมกใส่ตัวตายแล้วไปนิมนต์พระมดเมืองอุดรนี่มาตลอดวัดหลวงตาบัวก็เอามาด้วยหมดทั้งวัดมันก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไร เพราะความดีไม่มี มันก็เหมือนกับว่าเทน้ำใส่ก้นหม้อ ที่มันคว่ำอยู่นั่นแหละ คว่ำหม้อไว้เทน้ำบนก้นหม้อไปจะมีเท่าไหร่ก็ไหลออกหนีหมดไม่มีขังเลยถ้าไม่หงายหม้อขึ้น นี่ นี่เวลานี้เราหงายหม้อคือใจของเราขึ้นรับอัดรับธรรมรับบุญรับกุศลเสียตั้งแต่บัดนี้แล้วเราก็ได้ตายไปพระท่านกุศลาก็ไม่เสียผลเสียประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศลทั้งผู้ได้ยินได้ฟังทั้งผู้ตายนี่ เรียกว่าเราสร้างคุณงามความดีไว้สมบูรณ์พูนผลสำหรับตัวของเราเพราะฉะนั้นให้พากันคิดเสียตั้งแต่บัดนี้อย่าลืมเนื้อลืมตัว โลกนี้จะเราจะให้มันสยบ หรือสงบงบเงียบลงด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาพาคนให้สงบงบเงียบพาคนให้มีความสุขความเจริญเราอย่าหวัง หวังลมๆแล้งๆหวังตายทิ้งเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไรนะถ้าไม่นำธรรมเข้าไปสกัดลัดกั้นแล้วธรรมชาตินี้แลจะเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้โลกไม่ให้รู้เนื้อรู้ตัวจนกระทั่งบรรตายจมไปเรื่อยๆไม่เพียงจมแต่เพียงชาตินี้ชาติหน้าก็จะจมเขาก็จะจมเราก็จะจมถ้าไม่ฟังเสียงอัดเสียงธรรมที่ตะโกนเรียกร้องอยู่ตลอดมาว่าโกนุหาโซกิมานันโดนิจจังปัจฉิเตสติอันตกาเลนะโอนัตถาปดีปังนกเวสถะนี่ทำท่านตะโกนเรียกร้องว่า ก็เมื่อโลกสันนิวาสนี้มันร้อนเป็นฟืนเป็นไฟอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนพวกท่านทั้งหลายยังลื่นเริงบันเทิงหัวเราะแต่พระพูดภาษาของพระป่าเหมือนอย่างหลวงตาบัวนี่ก็จะว่ามันหัวเราะเป็นบ้ากันยังไงทำไมจึงไม่เสาะแสวงหาที่พึ่งล่าความหมายว่าอย่างนั้นยังเห็นฟืนเห็นไฟนี่ว่าเป็นของดิบของดีอยู่หรือยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวอยู่หรือทำไมจึงไม่เสาะแสวงหาที่พึ่งนั่น ท่านตะโกนเรียกร้องอยู่ตลอดเวลาเราไม่คอยฟังไม่ฟังบ้างเหรอถ้าไม่ฟังบ้างผู้จมก็คือเรานั่นแหละจะเป็นใครไปพระพุทธเจ้าท่านจะมาจมที่ไหนก็ท่านตรัสรู้เป็นศาสดาองค์เอกสอนโลกมีแต่สอนด้วยความสงสารไม่ได้แบ่งอรรถแบ่งธรรมหรือว่าไม่ได้แบ่งบุญแบ่งกุศลจากพวกเราแม้แต่รายเดียวนิดเดียวเลยสอนด้วยความเมตตาเพราะฉะนั้นทุกท่าน เมื่อมาได้ยินได้ฟังอรรถธรรมแล้วกรุณานำไปคิดพินิจพิจารณาให้ดัดแปลงตนเองอย่าได้ลืมเนื้อลืมตัวตื่นโลกตื่นสงสารซึ่งมันมีแต่เรื่องของกิเลสหลอกคนทั้งนั้นแหละทำท่านไม่ได้หลอกใคร
สวากขาโตภควตาธัมโมตรัสไว้ชอบทุกสิ่งทุกอย่างว่าบาปมีมีจริงๆบุญมีมีจริงๆนรกสวรรค์มีมีจริงๆนิพพานมีมีจริงๆไม่ได้หลอกลวงเหมือนกิเลสกิเลสมันจะลบล้างกันทันทีนะ เรื่องของกิเลสกับธรรมเป็นข้าศึกกันต้องลบล้างกันถ้าว่าบาปมีกิเลสบอกว่าไม่มีนั่นเห็นไหม
บุญมีกิเลสบอกว่าไม่มีนรกสวรรค์มีกิเลสบอกไม่มีตายตายแล้วเกิดพระพุทธเจ้าท่านทรงสอนกิเลสบอกว่าตายแล้วศูนย์นี่ละผู้ที่ว่าตายแล้วศูนย์นี่แหละคือผู้ที่จะจมมิดเลยหาที่ไปที่มาไม่ได้เพราะมันไม่ศูนย์ตายลงไปเท่าไหร่มันก็เกิดเท่านั้นตายลงไปเท่าไหร่มันก็เกิดเท่านั้นนอกจากพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ท่านเท่านั้นผู้สิ้นกิเลสแล้วยังไงก็ไม่เกิดมาเป็นแบบเราเราท่านท่านแบบสัตว์ทั้งหลายนี้อีกต่อไปท่านอยู่แบบความบริสุทธิ์ท่านจะสูญไปไหนท่านเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วอะไรจะเลิศยิ่งกว่าความบริสุทธิ์อันผู้ที่ว่าตายแล้วสูญแล้วสูญนั้นสิผู้สร้างความจนกรอบจนมุมให้ตนคนเราเมื่อว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีตายแล้วสูญนั่นแหละเป็นคนที่สร้างฟืนสร้างไฟสร้างขวากสร้างหนามกั้นหนทางก้าวเดินตนเองให้หาความสุขความเจริญไม่ได้มีแต่สร้างแต่ความจนกรอบจนมุมแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำตามใจชอบความตามใจชอบมันคืออะไร ความอยากทำคืออะไรความอยากทำนั้นคือกิเลสตัณหามันหลอกลวงโลกเปิดทางโลกให้เราทำตามความชอบใจตายแล้วมันสูญทีนี้มันไม่สูญผลอย่างบาปต้องมี ท่านว่า กล่าวไว้ว่ายังไงกิเลสวัฏกรรมวัฏกิเลสกิเลสวัฏกรรมวัฏวิปากวัฏหมุนกันอยู่กับหมุนอยู่ในสัตว์นั่นแหละจะไปหมุนที่ไหน ผู้มีกิเลสก็คือสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกิเลสผู้อยากทำกรรมชั่วช้าละมกก็คือสัตว์ทั้งหลายทำลงไปแล้วมันก็หมุนสัตว์ทั้งหลายให้รับความทุกข์ความทรมานมันสูญไปที่ไหนมันไม่ได้สูญนี่แหละกิเลสที่ว่าลบล้างทำลบล้างเช่นนี้ให้เรารู้กลมายาของมันเสียตั้งแต่บัดนี้ถ้าแบบนั้นจะจมจริงๆให้พินิจพิจารณาในหัวใจของเราซึ่งเป็นชาวพุทธด้วยกันนี่แหละว่าตายแล้วถ้ารายใดว่า มีความรู้สึกหรือฝังใจว่าตายแล้วสูญผู้นั้นเป็นผู้ที่จะอาภัพมากที่สุดเลย เพราะเป็นผู้ที่จะสร้างแต่แต่บาปแต่กรรมเพราะไม่กลัวบาปไม่มีจะกลัวหาอะไรบุญไม่มีจะสร้างหาอะไรนะตายแล้วสูญมันจะมีเงื่อนสืบต่อมาจากไหนทำอยากทำอะไรก็ทำไปทำไปจึงมีตั้งแต่เรื่องการทำบาปทำบาปเวลาตายแล้วไม่สูญนานที่ไม่สูญเป็นไงก็เสวยบาปแล้วสินี่เสวยบาปใครเป็นผู้เสวยกิเลสมันไม่มาเสวยเราผู้ทำบาปทราบทรงเห็นหมดแล้วนำมาสั่งสอนสัตว์โลกจึงเรียกว่าศาสดาองค์เอกนี่เป็นคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ ให้สัตว์ทั้งหลายผู้ที่สัมผัสสัมพันธ์อยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้ทราบได้ได้พยายามแก้ไขดัดแปลงตนเองเพื่อความสุขความเจริญแก่ตนการแสดงธรรมเทศไปเทศไปก็หลงไปลืมไปทั้งเหนื่อยไปจึงขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายเอาแต่เพียงแค่นี้แหละเทศเอวังพอยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลัง